ย ต้อยเลยครับต้อยเลยครับต้อยเลย
ดอกข้าวตั้งมาแต่ได้กับพี่การ
48นกครับนะแมว
48นกกี่รางวัลครับ
ชิงกันทั้งหมด14รางวัลครับ
ถือว่านกตกน้อยนะครับนกพลัด ไม่หมาครับ เอาน้องบอยครับบอยสุรัตน์ ปากสนาม เช็ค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 ครับ
ไปช่วยแป๊บเดียวเราไปช่วยแป๊บเดียว
โอ้มาดามเดียวเลยแล้วครับมาดามเดียวไม่ลาบนะครับจับลากเองนะครับ
นึ่งแต่นี้นะ
สองสี่ตัวเล็ก
เบอร์28ตัวเล็ก เบอร์28กลมกลม
ขอลงตัวเล็ก
28กลมกลมครับนาแมว
ตาหัว
ตรงไหนยังครับนาแมวครับ
กลมกลม ผ่านตัวที่
ถูกต้องครับ
มีอะไรแดงๆอยู่กันใช่ไหม
ถูกครับ
ไปทางไหนครับ
หัวครับ ไปทางขวามือกลองครับนาแมว
ขวามือกลองครับ
ครับผมพบนะ
เอาครับยกชิงครับ ศึก ชิงแชมป์ชัยบุรีครับการกุศลจัดโดยน้องแปะชัยบุรีครับ
ครั้งที่2รายการ VIP บัตร 1,600 บาทนะครับสามพยางค์สำนวนนกครับขั้นลงครับ
สามฐานครับ
ใส่คนครับหนึ่งดอกมาครับ ตกห้างมาหนึ่งทีครับข้อสักดอกก่อนครับช่องดอกมาดีครับ ใส่คนอีกทีก่อนรองมาเลยครับยายุทธ ช่องดอกสามเสียงเอกชันครับตัวต่อไปกงคอนโดครับ ครับ เจ้าข้องเรียกข้ามครับเจ้าข้องเรียกดอกที่3ครับ
3 4 5 6
เจ้าข้องเรียก56ครับเจ้าข้องข้อ56ครับ คอยแล่หนึ่งที่รองสรุป5ดอก3เสียงเอกชันครับตัวต่อไปครับ
1ดอกครับ
1ดอกเป็น1ผูครับรองมาดีครับเจ้าข้องข้อ3เจ้าข้องข้อ56ครับ
ไม่
เจ้าข้องข้อ56ครับ เจ้าข้องข้อ7ครับสรุปกรรมการทาง3ฐานชู6ดอก3เสียงเอกชันครับตัวต่อไปครับ1ดอกมาดีครับ ยกมา สองดอกมาด้วยครับ ข้ามครับสนุกครับสนุกครับมา6ดอกมาแล้วครับสรุป2ดอก3เสียงเอกชันครับตัวต่อไปครับ เจ้าข้องเรียกเบาๆนะครับ แต่นกรองดังดีครับอู้มาช่วยครับ จุกมาดอกอันดีครับพอเลย
สุดตีน
4ดอก3เสียงเอกชันครับตัวต่อไปผ้านกวีดมาช่วยครับ เจ้าข้องข้อ3 4ครับ รอกรรมการสั่ง3ฐานสรุปเมื่อจบขั้นเร็วนะครับเจ้าข้องข้อ56ครับ ข้อ56ครับ สรุป6ดอก3เสียงเอกชันครับตัวต่อไปครับ นุกแล้วครับวันนี้นุกแล้วครับ6ดอกมา2ดอกแล้ว เดินแทงรองมาลุก ชาลาปันปลื้อลงเร็วรองมาเร็ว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  ที่ก่อน สรุป3ดอก3เสียงเอกชันครับตัวต่อไปครับ รองมาแล้วครับ1ดอกมาครับ เร็ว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  เร็วเร็วเร็วสามเร็วข้อดอกที่สามเร็ว สี่เร็วสี่เร็วสรุปสามดอกสามเสียงครับตัวต่อไปครับน้องกรดอนซักครับหนึ่งดอกมาครับคอยเล่หนึ่งทีครับ สองดอกมาดีครับเร็วเร็ว เร็วสามเร็วสามเร็วอย่าเชียร์เร็วแรงหนุ่ยรองไม่ทันครับ เร็วเร็ว สามดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ เจ้าของข้อดอกที่สองเจ้าของข้อดอกที่สามครับ เจ้าของข้อ เร็วเร็วอย่าหยุด เจ้าของข้อดอกที่สี่ครับสรุปกรรมการชูสองดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ รองไป ช่วยแล้วครับหนึ่งดอกครับ รองต่อหน้าต่อตากรรมการครับ สองดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปกลมๆครับรองมาแล้วครับผ้าน้องวิทย์มาแล้วครับ เจ้าของข้อดอกที่สามครับ ยกซ้ายยกขวาหนึ่งทีรองมาอีกหนึ่งดอกครับหันเหล่ข้างขวาหนึ่งทีรองมาอีกหนึ่งดอกครับหันเหล่ข้างซ้ายอีกหนึ่งทีรองมาอีกหนึ่งดอกครับ สรุปสี่ดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ รองมาแล้วครับหนึ่งดอกมาแล้วครับ รองมาเลยลูกอย่าหยุดลูกมีเวลาลูกเร็วเร็วเร็วข้อดอกที่สามครับ ข้อดอกที่สี่ครับเร็ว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 ข้อดอกที่ห้าครับข้อดอกที่ห้ากรรมการชูสามเสียงสี่ดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ มาเบิ้ลมาช่วยครับหนึ่งดอกสองดอกมาเลยครับเร็วเร็วน้องมาลีน้องมาลีเร็วเร็ว ไอ เร็วเร็วเร็วอย่าหยุดลูกสรุปสามดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับ สองดอกหนึ่งขูมาครับเจ้าข้องข้อดอกที่สามครับ เจ้าข้องข้อดอกที่ห้าครับเจ้าข้องข้อดอกที่ห้ารอสรุปกรรมการทั้งสามฐานชูเมื่อหมดขั้นครับสรุป สี่ดอกสองเสียงครับ ตัวต่อไปครับ หนึ่งดอกมาครับป้าน้องวินมาช่วยครับจงจังว่าได้เปรียบครับยกไปยกมาหนึ่งทีครับรองมาอีกทีหนึ่งครับขอเลยลูกอย่าหยุดลูกอย่าหยุดอย่าหยุดเร็วๆอย่าเชียร์หนุ่ยเร็วแรงหนุ่ยรองไม่ครับข้อยกก้อนครับข้อเลยสรุปสี่ดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับ นักรบผู้ต้อนครับมาแล้วครับสองดอกมาแล้วครับข้อดอกที่สามครับ ข้อดอกที่สามอย่าหยุดข้อดอกที่สี่ครับเร็วๆขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก ข้อดอกที่ห้าครับเร็วสรุปกรรมการชูสี่ดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปกงกลุ่มครับ น้องทองคลีเอ็นเอทีนครศรีธรรมราชครับ รองมาเลยลูกอย่าหยุดลูกมีเวลาครับขั้นนี้ทำให้ได้ครับ เร็วๆลูกเจ้าของข้อห้าหกครับ สรุปห้าดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ หนึ่งดอกมาครับเจ้าของข้อดอกที่สองครับ เจ้าของข้อดอกที่สามครับเร็วๆลูกอย่าโยกอยู่ อย่าโยกอยู่เร็วๆรองก้อนรองก้อนสรุปสามดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับหันหน้าไปห้ากรรมการรองมาช่วยๆครับ โอ้ยเจ้าของเหรียกสามสี่เจ้าของเหรียกห้าหกครับเจ้าของเหรียกห้าหกครับ เจ้าของเหรียกดอกที่เจ็ดสรุปกรรมการชูหกดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับ น้องป๊อบดอนซักครับน้องป๊อบดอนซักครับ เบิ้ลมาลุก ข้อ3 4ครับ ข้อ3 4โดดหนึ่งที่ลงมารอง สามดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ เจ้าของข้อดอกที่3ครับจังหวะ มาแล้วนะครับอย่าหยุด ข้อดอกที่4ครับเจ้าของข้อดอกที่4เร็วๆอย่าหยุดข้อดอกที่5ครับเร็วๆเร็ว ได้4ดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปกลมๆครับ มันตื้ออีรอบเพื่อ
ทำทายรอบเลย
ออบแล้ว
คนบรรยายรอบนะครับเชียร์นักกว่ากรรมการเรา เชียร์นักกว่าไปเลี้ยงเรา
ก็หยุดสักแป๊บนึง สรุปเซดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับมาดูตัวสุดท้ายของแถวนี้ครับเหนื่อยจิกปันหนึ่งที่ครับ ไอ้ยามาหนึ่งหูครับ ข้อ3 4ครับอาจารย์ครับอาจารย์เขี้ยวครับจากซัมปนาราครับ
อาจารย์เกี้ยวทำปนาราครับ
สามดอกสามเสียงครับ
อย่างว่านิดเดียวนะครับเอาเดี๋ยวเราไปกันตรงโน้นครับกองกันนิดครับ
ตอนนี้นำสุดอยู่6ดอกนะครับ6ดอก น้าแมวครับข้อในเต้นมียาลมยาได้มั่งไหมครับน้าแมว
ทำท้าใจไม่ทันเลยครับคนบรรยาย
ไม่ทัน ตอนนี้ก็รองดีแล้วครับรองดีมาแล้วครับตัวนี้ครับ
เอากันฟรีนะครับ
กันพี่ครับตอนนี้ก็เวลาฮอบ10 วิครับก็เวลาฮอบ10 วิมารอนกวีดฟังขั้นลง รองมาลุกหนึ่งดอกมาช่วยครับ โดดลงมาหนึ่งที่ครับ รองก่อนสองครับเร็วๆก็สามก็สามก็สามอย่าฉุนก่อนอย่าฉุนแล้วเร็วเร็วสามดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปเจ้าเบิ้ลครับน้องครูเอกลินดาฟาร์มครับ รองมาเลยลูก รองมาเร็วแล้วครับเร็วมาเลยลูกมาเลยอย่าหยุด เจ้าก้องก็เสียครับ ไอ้เหนื่อยเหนื่อยสองดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับ อุ้ยมาหนึ่งขู่สวยๆครับข้อ3 4ครับ
ก็ไปนะครับกองหมาเบอร์เอาครับ
อาจารย์เขี้ยวทำพนาราครับข้อสักขูก็ลุกเพื่อความสบายใจ แม่สามดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับ รองมาแล้วครับรองมาแล้วครับเร็วเร็วเร็ว อย่ายกอยู่อย่ามุนอยู่เลยเอารองก่อนลูกรองก่อนแหละคนซื้อเกเล่งไม่รู้ฟัง จอยกระบี่หนึ่งดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ มาแล้วครับหนึ่งดอกผ้านกวีดมาด้วยครับ สองดอกรองดีครับสองดอกรองดีครับข้อดอกที่สามเลยลูกข้อดอกที่สาม ข้อดอกที่สี่ลูกข้อดอกที่สี่ลูก เร็ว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 รอสรุปที่กรรมการทางสั้นทานชูซี่ดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ รองมาแล้วหนึ่งดอกครับข้อดอกที่สองครับเจ้าก้องข้อดอกที่สอง เจ้าก้องข้อดอกที่สามครับ ไอ้ รอสรุปที่กรรมการทางสามฐานชูซ่องดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปรองมาแล้วครับหนึ่งดอกผ้านกวีดมาช่วยครับกอมตกรองมาแล้วครับ อ้ววีอยู่ครับตัวนี้อ้ววีครับ
3 4 4 4
ข้อดอกที่สี่ครับเจ้าของข้อดอกที่เชียร์เลยลูกเชียร์ดังๆลูกเร็วเร็วเร็ว สามดอกสองเสียงครับสามดอกสองเสียง
3 4
เจ้าของข้ออาหกครับเร็วๆลูกอย่าหยุดลูกเจ้าของข้ออาโอ้ยเจ้าของข้อ78ครับแต่กรรมการทางสามฐานเพื่อการโชว์5ดอก3เสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ ชอยกระบี่ครับ มีเบิ้ลมาครับข้อดอกที่สี่ครับชอยกระบี่ข้อดอกที่สี่ครับเจ้าของข้อดอกที่ห้าครับ อย่าหยุด โอ้ย สรุป6ดอก3เสียงเอกฉันท์ครับ อย่ารองเร็วๆครับคุณผักเนี่ยดิ พอนิดนึงนะครับ 3ดอก3เสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ เร็วตัดไปตัดมาโอ้ยเบิ้ลมาช่วยครับเบิ้ลมาช่วยครับ อย่าทุ่มขูลูกอย่าทุ่มขูเร็ว เล่แกมาขั้นเองซ่องดอกครับ3เสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ รองมาแล้วครับรองมาแล้วครับหนึ่งดอกมาแล้วครับ เจ้าข้องเรียกดอกที่3ครับ เฮ้ย เจ้าข้องเรียกดอกที่4ครับสรุปกรรมการทั้ง3ฐานชูซ่องดอก3เสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับ โอ้ยตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าเคยเล่นไหมนะครับ เร็วๆโอ้ยแล้วครับข้อดอกที่6ข้อดอกที่6 ข้อดอกที่ 6
ต้องโพนะครับตัวนี้
โอ้ยสรุปกรรมการชู 4ดอก 3 เสียงเอกฉันท์ครับ
จะเบิ้ลเกียร์นะครับน่า จะฉายนะครับที่ป้านมา
รองมาผ้านกหวีดช่วยนะครับ สองดอกมาครับข้อดอกที่3ลูกเชียร์ลูกเชียร์เชียร์เชียร์ ข้อดอกที่4เชียร์ลูกเชียร์ เร็วสรุป3ดอก3เสียงครับตัวต่อไปเจ้าลักกี้นะครับเจ้าลักกี้จากหาดใหญ่ครับกระโดดเกาะกลางของหนึ่งทีเบิ้ลมาหนึ่งคู่อุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ ตรงไหนกระรองครับเบิ้ลมาอีกคู่ครับเร็วๆครับเร็วๆลูกเร็วๆลูกเร็วๆอย่าหยุด5ดอก3เสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไป สองดอกมาอีกคู่หนึ่งแล้วครับสองดอกมาเลยครับ เร็วๆเร็วๆเร็วๆ กรรมการชู3ดอก3เสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ รองมาช่วยครับหนึ่งดอกมาเลยครับ สรุปกรรมการชูสองดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับหนึ่งดอกผ้านกหวีดเจ้าข้องข้อดอกที่สอง เจ้าเงาะครับ เจ้าข้องข้อดอกที่สามครับน่าจะมีเบิ้ลนะครับน่าจะมีเบิ้ลนั่นเจ้าข้องเรียกขูมาครับ กรรมการชูสามดอกสามเสียงเอกฉันท์ครับ ตัวต่อไปครับ มาเบิ้ลหนึ่งขู่อีกแล้วครับเบิ้ลสวยๆครับตัวนี้ครับ เร็วข้อเลยลูก เร็ว บัตรตัวหนึ่งที่ข้อสักขู่กันไม่ทันซ่องดอกครับสามเสียงเอกชันครับตัวต่อไปครับ อึบ อึบเร็วลูกเชียร์เลยเชียร์เลยเร็ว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  ยกใส่ยกว่าโอ้ยลงมาเร็ว เร็ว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 สรุป สามดอกสองเสียงกับสี่ดอกหนึ่งเสียง สี่ดอกสองเสียง สี่ดอกสองโอเคครับตัวตีครับสี่ดอกสองเสียง เร็ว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  หนึ่งดอกสามเสียงครับ กรรมการชูนิ้วแข้งอยู่ มันแข็งอยู่ ได้ผักเหนื่อยมั้งครับ หนึ่งดอกสามเสียงเอกชันครับตัวต่อไปครับ เจ้าลานครับ หนึ่งดอกมาครับน้องปอนดอนซักครับ น้องป๊อปน้องปอนครับ ข้อสามสี่ครับน้องป๊อปเร็วเร็วเร็ว สามดอกสามเสียงครับ ตัวต่อไปครับ หนึ่งดอกมาครับ สองดอกยาวๆครับสองดอกยาวๆครับ เร็วๆลูกน้องบินบานซองลูกเชียร์เลยลูกเบิ้ลมาเร็วแล้วครับสรุปกรรมการชูซี่ดอกสามเสียงครับ
อ๋อถือว่าเซ็ตครับ ดาวที่เห็นนะครับ6 ดอก มีไล่ตัวครับรอชมชิงที่หนึ่งนะครับรอชมชิงที่หนึ่งครับ แล้วเอาแต่รอแป๊บเดียวครับพี่น้องครับ
เต็มหน้าดอก
ทักทายพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้สักชัยอินใหญ่ด้วยครับ ศึกชิงแชมป์ชัยบุรีนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับรายการจัดการกุศลนะครับมอบทุนให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์นะครับโดยน้องแปะชัยบุรีครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวัดนะครับพรุ่งนี้เป็นประเภทเสี่ยงทองและก็สากลครับ สวัสดีช่างด้านด้วยครับสวัสดีณัฐพงศ์ศรีสุขกับหัวดำชิงฮกเลยพ่านจริงกับไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ นาย ณัฐกร สังวรการกับ น้องวุฒิบอกว่าสี่ดอกห้านนะครับ วันนี้บัตรผัดหกนะครับบัตรผัดหก เดี๋ยวรอสรุปแป๊บเดียวครับ มาเลยกันนะครับ6 ดอกจริงที่นึงมีกี่ตัวนะครับ แล้วก็กี่ดอกติดนะครับกี่ดอกติดรางวัล
หกหลังวัดนะ
สี่ดอกอ่านครับนะแมว สี่ดอกอ่านหกดอกเชยชิงอันดับที่หนึ่งครับ
อ๋อสี่ดอก สี่ดอกห้านได้ครับสี่ดอกห้านได้
กับอ่านเกินครึ่งครับ
สี่ดอกได้ครึ่งหนึ่งครับ
ห้าดอกกินเป็น
เดี๋ยวมาเล่นกชิงทีนึงกันนะครับ เดี๋ยวรอสรุปแป๊บเดียวนะครับว่า
นกหกดอกนกหกดอกครับนก
ดอกกี่ตัวนะครับ
ไม่ไหนใจห้าว่ะสิ นกหกดอกมาตรงนี้เลยครับนกหกดอก น้องบอยน้องบอย น้องบอย
นี่ครับน้องดุ้ยอยู่ไหมไม่รู้นะ นี่นะครับชมหน้าชมตากรรมการต่างทราบฐานนะครับ
กี่นกน้องบอยครับ นก6 ดอก4 นกครับชิงอันดับที่หนึ่งกันวันนี้ครับ
ครับมาจากไหนกันมั่งได้เป็นเรื่องครับ
นกตัวนี้ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับเอ
อ๋อเขาพนมครับ
เข้าพนมอยู่บ้านไกลเรือนเคียงครับอำเภอชัยบุรีครับนกเสือได้ครับนี่
สปายครับสปาย
นกสปาย พี่น้องทางบ้านรอเชียร์อยู่ครับ ตัวนี้ครับนกมาจากไหนนกเสือได้ครับนี่
มาจากจางกลางครับ
ช้างกลาง
ครับ
จังหวัดนคร
ครับไอ้หัวดำไหนหัวตั้ง
เจ้าหัวดำครับตัวนี้เจ้าหัวดำ รอลุ้นครับว่าตอนเชื่อจะได้สักกี่ดอกมาอีกตัวนึงครับตัวนี้มาจากไหนเสือได้ครับ
เขียนข้าวมันได้เด็ดครับ
อ๋อเขียนซาเจ้าถีเจ้าทิ้นนะครับ
ครับ
วันนี้ผู้มาเยือนเราต้องคุม
ครับเอาไว้อยู่
พื้นที่ให้ได้เอาอายุเอาอายุ
นกเสียได้นกเสียได้
เอาอายุ นกเสือได้ครับนี่
เจ้าไม่ครับ
เจ้าไม่
อ้าว
เป็นกำลังใจให้ครับตัวนี้
ติ่งหนึ่ง LM ครับ
นกเต็งหนึ่ง LM นะครับ จากหาดใหญ่ต่อน้องลักกี้5 ดอกมาแล้ว ยังมีเจ้าเต็งหนึ่งขึ้นแทนขึ้นมาเชียร์อันดับหนึ่งรอลุ้นครับ
เอามาชมมาเชียร์กันครับ
จากเข้านมจากช้างกลางจากชัยบุรีและหาดใหญ่ครับ
ตัวนี้เหลือจากนี้นะเวียนขวาหมด
นอก6 ดอกนะครับ จังหวัดซี่นอกชิงที่หนึ่งครับใครจะเป็นเจ้า
ตัวข้าวเวียนขวา
ซี่ยก VIP ศึกชิงแชมป์ชัยบุรีนะครับ
พอมาหัวมีฟรีไหมลูก
รอชมรอชมรอชม
เบ้าเวียนขวาเวียนไปทางนู้นหมดได้จับตัวได้เวียนขวาหมดที่กันพี่มี
กรรมการสามฐานนะครับกรรมการกลางสุราษฎร์บ้าวโรงอิฐ ตอนสุราษฎร์ครับ นับไม่ออกเสียงนะครับ
นะแม่ครับ
รอยกพร้อมกัน
จับตัวนับหนึ่งตั้งแต่สายมือกลองจับได้ตัวน้อยไปทางฝ้ามือเลาะ ต่อกับสายมือกลองลอดครับ
เบอร์ซี่ตัวเล็กนกเบอร์ซี่แล้วก็ไปทางกลม
ตัวตีร่องติดกับกงกลมครับนะแมวไปทางสายมือกลองครับ
ครับผม เอาโชว์ก้อนครับ ตัวนี้มาจากไหนเอ่ยสัมผัสกันไปแล้ว
ตัวนี้จากช้างกลางครับนะแมว
ช้างกลางนครศรีธรรมราชครับ
รอลุ้นครับขั้นลงครับ เจ้าของเชียร์ดังดังอิด ช่องดอกมาครับหนึ่งผูครับ ข้อ3 4ครับอย่าหยุด
ร้อยครับ
ข้อ3 4ในปันพื้นลูก
โอ้ซับไปบังคับให้พี่น้องไอ้คนเชียร์ดังกันแล้วครับ
เร็ว อ้าวโอ้ย เร็วเจ้าของโคกเจ็ดสรุปกรรมการชู5ดอก3เสียงครับตัวต่อไปชอยกระบี่ครับ1 2มาครับ ข้อ3 4ครับ
อย่าดังอย่าสาม สี่ห้ามา
บอกเราอย่าเชียร์ดังแต่ตัวเองดังกว่าเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
โอ้ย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 ข้อเลยลูกอย่าหยุด5ดอก3เสียงครับ ตัวต่อไปฟรี1ขั้นครับฟรีครับ มาดูกันครับนอกจากหาดใหญ่
เตะเดิมเลยนะ หมอบอยยื่นเตะเดิมเลยหมอบอย โอเค
มาครับจังกิตครับรองมาแล้วครับรองมาแล้วครับ เอาที่
นี่เอาเลยไม่หรอก
เนี่ยครับนี่เอาเลย
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ อีดอกมาครับเร็ว
มา
5ดอก3เสียงเอกฉันท์ครับตัวต่อไปครับ เจ้าไม่ครับชัยบุรีครับส่งข้าประกวดครับ1ดอก2ดอกมาครับข้อดอกที่3 4ดอกมาครับข้อ5 6ครับเจ้าของข้อ5 6ครับข้อสักคู่เดียวครับป้าบอล6ดอกกับข้อดอกที่7ครับกรรมการชู6ดอก3เสียงครับ ชัยบุรีป้องกันแชมป์ไม่ได้ครับ
เห็นไหมนะเห็นไหมสามตัว
เอา
สรุปว่าชัยบุรีคว้าแชมป์
ชัยบุรีขวาแชมป์ครับ
แชมป์อยู่ในบ้านนะครับแชมป์อยู่ในบ้าน
ชิงแชมป์ชัยบุรีชัยบุรีขวาแชมป์ครับวันนี้ครับ
สุดเบอร์ครับสุดเบอร์ยาวไหมนะครับตัวนี้เจอถ้าจำไม่ผิดนะครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ตัวที่ต้อง เบอร์ซี่ตัวที่สาม
เอาอย่างมีเลยครับชิงเลยชิงเลยที่ซ่องครับต่อไปฮะที่ซ่อง
5ดอกครับ5ดอก นกชุดนี้นะครับทาง3นกและก็ทาง4นกตอนนี้เลือ3นกครับตัวน้อยถิงเบิ้ลถือว่าเสียโอกาสเลยนะครับวันนี้
มีช้างกลางนะครับข้อพนมแล้วก็หาดใหญ่ครับ นครศรีสงขลากระบี่ครับ
เอา
<laughs> สามจังหวัดครับ
นานๆเล่นแข้งดอกยิบดิเหวียนขวาตลอดนะไม่มีกันฟรีแล้วนะ มีกันฟรีแค่กันเดียวนะ กันฟรีอ้วกัน
ราม
เบอร์สาม
ตัวที่ 3 ตัวไหน
ฟรีแล้วก็สาม แล้วก็ขึ้นหนึ่งเลย
ชี้ก่อนตัวไหนก่อน
สี่เหลี่ยมตัวเล็กแล้วก็ขึ้นหนึ่งเลย
สี่เหลี่ยมข้าวนะแมว
ครับผม
ครับแล้วก็ขึ้นนึ่งเลยไม่มีฟรีเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่มีฟรีแล้วครับ
เจ้าของนกรับทราบนะครับไม่มีขั้นฟรีเลยนะครับตัวเดียว
ช้างกลางครับนครศรีธรรมราชเชียร์ครับ
มาครับมาครับ
รอครับรอ
1 2มาแล้วครับก็ตามที่ครับก็ตามที่ครับ ที่จริงๆอ้าวอุ้ย เจ้าของก็6 7ครับ5ดอก3เสียงครับตัวต่อไปหัวข้าวเลยครับนะแมว
เอาหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่ครับหาดใหญ่ครับเอาเลยนะครับไม่มีกันอู้มาแล้วแล้วครับมาแล้วแล้วครับ
หาดใหญ่สงขลาเชียร์ครับ น้องบูมจังกิต LNM หาดใหญ่ครับ
อุ้ย เร็วข้อ5 6สะบัดตัวหนึ่งที่4ดอก3เสียงครับตัวต่อไปก็
เอากระบี่ครับชอยกระบี่ครับ
อาย
กระบี่เชียร์ครับกระบี่เชียร์
โอ้มาแล้วครับมาเลยครับข้อ4 5ชอยข้อ4 5ครับ
สรุปครับ
5 ดอก 3 เสียงครับ เอาเฉยไหมเฉยไหมซ่องนก
เฉยไม่ต้องนก
เฉยไม่ซ่องนก
ไม่จบครับ ยังไม่จบ
ไม่เอาก่อนนกวีดก่อนนกวีดจะเป็นเอาข้อจะคิดก่อนนกวีดนะ
สิเอาชิงอันดับที่2กันไหมครับ ชิง6เฉย5เฉย5
เอานครศรีธรรมราชครับ
ก่อนนกวีดจ้ะนะ
แล้วกระบี่ครับ
ได้ตัวรถทาหัวกลมทากอย กงสี่เหลี่ยม
แล่ตังหูครับไอ้แล่ตังหูเลย
กอย สี่เหลี่ยมก่อน
กงเลี่ยมก่อนครับ
เลี่ยมครับสายมือก่อน
กันฟรีนะครับกันฟรี
นครศรีธรรมราชเชียร์ครับ โอ้โชว์แล้วโชว์แล้ว
ผมอยู่ตรงส่งเชียร์ได้นะแม่นะ นครเหมือนกัน มาลูกมาลูกมากันลง มา
นครศรีครับ ตรงสายมือครับ
ดำครับน้องดำครับ น้องดำครับซ่องหูมันสะบัดตัวหนึ่งทีข้อสักหูคนทำให้หมดขั้นสรุป4 ดอก 3 เสียงครับ
ขวามือครับกระบี่ครับ
น้องชอยครับน้องชอยครับซึ่งอยู่ตรงส่งกระเชียร์ได้ครับ หนึ่งดอกมาครับข้อดอกตีสอง
ครับ
ข้อดอกติดเกตเชียร์กันเชียร์กัน สองดอกข้อดอกตีด้ามเร็วเร็วชอยเร็ว
เอาเร็ว
เร็วนาชอยสรุป2 ดอก 3 เสียงครับนาชอยครับ
ที่สองนะครับไปช้างกลางนครศรีธรรมราชครับ ที่สามของนายชอยครับกระบี่เข้าพนมครับ ก็ยินดีกับทุกรางวัลนะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านที่วันนี้ไม่ได้รางวัลนะครับถือว่าครบถ้วนกระบวนความครับพี่น้องครับ ต่อเช้าพบกันอีกหนึ่งวันนะครับสำหรับ พี่น้องที่ชื่นชอบ กติกา